สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดัตชี่ตา ชาแนล วันนี้นะคะมาตามติดชีวิต เมียฝรั่งอีกคนนะคะ เจ้าของธุรกิจอร่อยไทยนะคะ หนึ่งคันแล้วรถเจ้าของธุรกิจอร่อยไทย นะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ เอาผักไปให้เขาด้วย นางชอบกินผักแพรว กินอากินอาหารโชยมาเลยค่ะ นี่นะคะ อร่อยไทยนะคะ เป็นผู้หญิงที่เก่งมากเลยนะคะ ผู้หญิงไทยไปที่ไหนก็เก่งนะคะ นี่นะคะ ธุรกิจ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันเนาะ อ๋อ เป็นตลาดนี่ว่า เป็นตลาดกุศลดัก โห เยอะเลยอะนะคะ โอ้โห สวยมากเลย เป็นตลาดสดนะคะ พาดูตลาดนะคะ เป็นตลาดขายของมือสองอะค่ะ เดี๋ยวดูกัน เด็กน่ารักมากเลย มีอะไรบ้างนะ คนเยอะนะคะวันนี้ เขาขายของมือสอง กำลังมองหาธุรกิจนะคะ มองหาธุรกิจว่าจะทำอะไรดี นะคะ ว่าจะทำอะไรดี เดี๋ยวพาดูนะคะ ถ้าจะทำนะคะ ร้านอาหารไทย อร่อยไทยนะคะ ถ้าจะทำ อาหารเราก็ไม่ มันก็เหนื่อยนะ เหนื่อยจริงๆนะ ร้านอาหารนี่ ถ้าทำมาแล้ว นะคะ สวย ขายของมือสอง อ๋อ เนี่ยนะคะ เป็นตลาดมือสองนะคะกบสนดา เป็น เหรอ <laughs> สวยนะคะเขาขายของ ของมือสอง
Ik zal alvast voor volgend jaar, ik zal doorgeven. Twee kramen.
Wordt er niemand iets achterlaten?
Ja.
เดี๋ยวดัชชิตาพาเดินรอบๆนะคะ เดี๋ยวพาดู อันนี้ก็เป็นหนังสือ มือสอง เป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะ เสื้อตัวนี้สวยนะเนี่ยสีดำตัวนี้ แต่ไม่กล้าใส่อ่ะ กลัวแบบว่าเป็นไอ้นี่อะค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นะคะเป็น เป็นเชิงเทียนนะคะ ของมือสอง วินเทอร์นะคะ เขามาขาย หนึ่งแปดห้าเจ็ดถึงหนึ่งเก้าแปดสองนานมากเลยนะภาพนี้ นะคะ แล้วก็เสื้อผ้า เดี๋ยวพาไปดูนะคะดัชชิตาพามาดูเจ้าของธุรกิจอร่อยไทยในฮอลแลนด์นะคะ เป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆเลยนะคะ อันนี้ร้านเขานะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ นี่นะคะ แต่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 โอ้ เสียงกระทะโป้งเป้งโป้งเป้งโป้งเป้ง เสียงกระทะโป้งเป้งโป้งเป้งเลยค่ะ เสียงกระทะโป้งเป้ง <laughs> ฉันกำลังถ่ายคลิปอยู่นะแกทำไมไม่เอามา
เอา
ฮะโอ้ลืม
เอาเธอไม่เอาให้ฉัน
เอาโอ้จะ sorry sorry
Ga jij dat zo doen?
นะ
จะมาตั้งตรงนี้
เนี่ยไอเอสลาเน
เออชัดเจอสวัสดีค่ะค่ะคุณ
สกาเจอ <laughs> อ่ะ
Ja,
เดี๋ยวเขาจะเออเขาจะสู้เนินกันไหมเขาจะสู้เนินกันไหม นะ
ja, ik kom even spullen brengen. Eten brengen. Klanten, eten. Oh,
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะส่งของกันนะ
Daar is heel druk altijd filmen.
เดี๋ยวนะคะ เก่งขนาดไหนดูสิเนี่ย กระทะทั้งหมดเนี่ยของนางนะคะ เก่งมากๆ นี่นางคำนะคะ สาวสารคามนะคะแล้วเก่งเก่งเจ้าตัวอย่างเลยแล้วเก่งค่ะ เจ้าของธุรกิจอร่อยไทย กล้ามสิบ่ขึ้นสะบ่เพื่อน
ไหนคะ
กล้ามไหมกล้ามมือไหม
อุ้ยขึ้นแล้วค่ะฝุ่น
มันนะ
มาเลยค่ะมาเลยใครใครเก่งนะอยากจะลองมาเลย
<laughs> ผู้ใดเก่ง นี่ดี
ดีกว่านี้ไม่มีนะคะ
ฮะ
ดีเท่านี้ไม่มีมีแต่ดีกว่านี้
เอ๊ะมันจะดีกว่านี้อีกนะคะ ผู้หญิงไทยใครได้ผู้หญิงไทยใครบอกว่าใครได้ผัวฝรั่งโชคดี แต่ผู้หญิงไทยนะใครได้เมียไทยนะโชคดีมากๆเลยค่ะ ดูดูนะคะดู เก่งมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ดัตชี่ตา ชาแนลนะคะ ดัตชี่ตา ชาแนลนะคะ มาตามติดชีวิตเมียฝรั่งนะคะ
Right there on top of the moon,
เขาทำอะไรกันเอ่ย
we could sit and do nothing.
กำลัง โบกธง เดี๋ยวเขาไปดู
I wish we were bold to just fly away.
เขากำลังทำ อะไรเอ่ย
I don't wanna care. Just be here and I'm good alone.
Stop hier even, kijk daar.
I'll be okay, miss you like an old friend. Mm.
Bejaardenhuis, denk ik.
Too scared now, thinking I should call up,
Bejaardenvader.
เขากำลัง ฝึกอะไร
I'm not. I think it's odd how we always wait another day.
รักมากเลย
Zwaai.
How we watch things that kids walk away. Mm-mm, mm-mm. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.